สวัสดีค่ะ
อ้าวนี่แนะนำนะคะ หลานสาวเหลนเหลนนะคะ มาเที่ยวหาคุณยายที่ร้านนวด
ค่ะเพิ่งกลับมาจากโรงเรียน
วันนี้ไป ไปเพิ่งกลับจากโรงเรียน วันนี้ไปเรียนวันแรกเหรอลูก
ค่ะ ใช่จ้ะวันนี้ไปเรียนวันแรก
เออ มายังไม่ถึง
ยังไม่ถึงเดือนเลยได้ไปเรียนแล้ว
เออ ป้าหนูนี่อาเดียนี่ดุกดิกนะ เก่งนะลูกนะ
ป๊าป๊าเก่ง
อืม
ป๊าป๊า very good สุดยอด
<laughs> เออทีนี้หนูก็ไปเรียนวันแรก เป็นยังไงลูกตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะ ไปวันแรกก็มีเพื่อนเลย เพื่อนก็ดีมาก
อืม
สนับสนุนเก่งดี
อืม
แนะนำนู่นแนะนำนี่
อืม แล้วแล้วเขาก็ให้ทุกอย่างมาหมดเลยเหรอ ให้อะไรมามั่งลูก
ใช่ค่ะได้โน้ตบุ๊ก
รถวันแรกอะเนี่ยเนาะ ได้โน้ตบุ๊กมาใช้ที่บ้าน
โน้ตบุ๊ก
แล้วก็ใช้จะได้อะไรลูกบัตรเติมเงินเหรอ
ไม่ค่ะ
บัตร
บัตรรถ
บัตรบัตรเดินทางการ์ดเดินทางอืม
การ์ด บัตรการ์ดอืมการ์ดเดินทาง
ดูแลดีเนาะ
ค่ะ ดูแลดี
อืมแล้วไป
เอาใจใส่ดี
อืม วันนี้ไปวันแรกได้อะไรบ้างลูก
เออก็สอนเกี่ยวกับเดือนมกราถึงธันวา
อืม
แล้วก็สัปดาห์จันทร์ถึงอาทิตย์อืม
อืม แล้วก็
แล้วก็ฤดูสี่ฤดู
สิฤดูได้เยอะเลย
ค่ะ
นี่ไปวันแรกนะเนี่ย แล้วแล้วพรุ่งนี้
<laughs> เลิกเที่ยงค่ะวันนี้
เลิกเที่ยง พรุ่งนี้มากี่โมงลูก
พรุ่งนี้ไปแปดโมงครึ่งจ้า
อืม เลิกล่ะ
เออเลิกยังไม่รู้เลย
เออพลาดหลานเต็มๆนะคะ วันนี้ก็ไปเรียนก็วันแรกเนาะ
ค่ะ
ทีนี้เราก็คือจะถามยายจะถามว่าหนู หนูคิดยังไง หนูถึงตัดสินใจมาประเทศสวีเดน
เอ่อคิดถึงอนาคตตัวเองไว้ก่อนค่ะ
อืม
เพราะว่าอยู่นู่นก็มีแต่ยาย เพราะว่าแม่กับน้องก็อยู่นี่หมด
อืม
อืมก็เลยต้องมาอยู่ที่นี่ เพราะว่าเราก็นึกถึงอนาคตตัวเองอีกยาว
อีกยาวเนาะ ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วลูก
ใช่ ตอนนี้อายุสิบหกค่ะ
สิบหก
จุดเป้าหมายคืออยากเป็นผู้ช่วยพยาบาล
อืม ตั้งเป้าหมายแล้วเอาให้มันสำเร็จนะ
ค่ะแล้วก็ต้อง
โอ้มาวันแรกก็ได้แบบ โอ้โหยายได้เจอหน้าเลย มายังไม่สามสามอาทิตย์แล้วเนาะลูกเนาะ
จ้ะ
สามอาทิตย์ ได้เข้าโรงเรียนแล้วอาทิตย์ที่สามเนาะ
อืม
ถือว่าป้าป้าหนูอ่ะเก่งว่ะ
ใช่
quickly เร็วมากอืม
เร็วได้เรียนเร็วมาก ไม่ถึงเดือนนะโรงเรียนสนับสนุนดีมาก
อืม อืม
ไปวันแรกเขาใส่ใจรายละเอียดใส่ใจทุกอย่าง
อืม
ถ้าเราไม่ได้คำนั้น
ประทับใจเลยนะลูกนะ
ใช่ประทับใจจริงๆนะแตกต่างจากคุณครูไทยมาก
คุณครูที่ประเทศไทย
แตกต่างมากพอได้มาสัมผัสวันนี้มาสัมผัสกับตัวเองอะแตกต่างมากๆไม่แปลกทำไมเด็กไทยถึงโง่
โอ้
เออขอโทษค่ะไม่ได้ด่าค่ะไม่ได้เจาะจง
ไอ้
ไม่ได้เจาะจงนะคะ
เออเออ
อืมยกตัวอย่าง
ยกตัวอย่างใช่ไหมลูกไม่แปลกใจเลย
ใช่ ใช่ไม่แปลกใจเลย
อืมเราก็มาพัฒนาเพื่อความรู้เรามีความสามารถไม่แน่เราอาจจะได้ไปพัฒนาประเทศเราเนาะ
อืม
มีมีแนวนั้นไหมลูก
มัน อันนั้นน่าจะไปไม่ถึงค่ะ ให้เขาออกก่อนดีกว่า
<laughs> ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่เขายังไม่ออกเลยนะ
อืม อืม เอาที่พูดถึงลุงตู่ใช่ไหมเนี่ย
อะไรก็ช่างนะจะดีจะชั่วนะ อย่าลืมคำพูดประเทศไทย
พูดถึงลุงตู่ที่เด็กสมัยใหม่เนี่ย
จะบอกไหนดีไม่ดีก็เก็บไว้ในใจ
เออ
อย่าคิดว่าประเทศนอกมันดีนะ
ก็
มันไม่ดีเท่าประเทศไทยหรอกแต่ว่าเรามาน่ะคือ
เราเราเด็กเด็กรุ่นใหม่ก็คืออย่างเงี้ย ตามเรา
จุดมุ่งหมายที่จะเอาอนาคตข้างหน้า
แล้วก็
จะได้ดีเพื่อจะได้ไปช่วยประเทศไทยไม่ใช่ว่าไปพูดประเทศไทยไม่ดีไม่ชอบ
เดี๋ยว เดี๋ยว กำลังกำลังสัมภาษณ์อยู่จอยกำลังสัมภาษณ์อยู่
ไม่ชอบ อย่าลืมคำพูดตัวเอง
ถ้าประเทศไทยดีอะพี่ก็คงไม่มาหรอกประเทศนอกอะ
ดี ทำไมจะไม่ดี
<laughs> ทำมาหากินก็ลำบากเดี๋ยวนี้
เขาไปปอยเปะกันเยอะเลย
อืม
ครอบครัวยากจนจะไม่มาประเทศ
ไม่ได้ลืมเมืองไทยก็คือบ้านเกิดเมืองนอนเราใครจะไปลืมลงเนาะ ใช่ไหมแต่ถ้าเราจะได้ให้เราทำมาหากินอยู่เมืองไทยอ่ะคงไม่ใช่
อืม เราก็ต้องก้าวมองไปข้างหน้าแล้ว
เออก้าวมากระโดดขึ้นเครื่องบินมาเลย
มองไปข้างหน้า
อืม แล้วแล้วทีนี้ยายจะสัมภาษณ์หนู
อืม
หนูคิดว่าหนูมา ในอนาคตหนูก็อาจจะอายุหนูก็เลื่อนไปเรื่อยๆใช่ไหม
ค่ะ
หนูคิดว่าหนูอยากจะมีแฟนเป็น ฝรั่งไหม
อยาก
เป็นความคิดที่
ดี และไม่เปรียบ
<laughs> คิดตั้งแต่เมื่อไหร่ลูก
คิดไว้ก่อนหน้านั้น
คิดไว้ก่อนหน้านั้นตั้งแต่คิดตั้งแต่
ก่อนที่จะมาอยู่ที่นี่
อืมขอให้เป้าหมายนั้นสำเร็จนะคะ เพื่ออนาคตตัวเราและครอบครัว
สาธุ
เออ <laughs> สาธุยายก็ดีใจมากๆวันนี้ ปลื้มใจด้วย แฮปปี้
จะตามพี่ไปนะถ้าดูคลิปนี้อยู่
อืมเออนินจาเดี๋ยวให้นินจาดูคลิป อืม อ๋อเดี๋ยวต้องให้ มาร์ทโทรหาป้าป้าหนู
ลองให้คุยกับป๊าป๊าดูว่าเขาทำยังไงใช่เพราะอันนี้หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ว่าเขาเขาทำยังไง อืม เออมันอยู่ที่คนที่เขาแบบว่ากระตือรือร้นให้กับเราเนาะ
อืมใช่
ป้าหนูเป็นคนรุ่นใหม่ด้วย
อืม
อืม เป็นคนรุ่นใหม่ สุดยอดอะ หนูรู้สึกภูมิใจไหมลูก
ภูมิใจในตัวเอง
อืม <laughs> ยายก็ภูมิใจ เป็นครั้งแรกที่หนูได้มาสวีเดนสองอาทิตย์ หนูก็ได้เลิกโรงเรียนสามอาทิตย์
ค่ะ ค่ะ
หนูได้เข้าโรงเรียนและวันนี้เป็นวันแรกที่เข้าโรงเรียนใช่ไหมลูก
อืม ค่ะ
ยายก็ทำคลิปไว้ให้หนูไว้ไว้หนูดูเวลาหนูเติบโตไปถึงขั้น ที่หนูวางแผนไว้หนูจะเรียนให้จบ
อืม
เอ่อหมอใช่ไหมลูกพยาบาล
ค่ะ
เอาพยาบาลไปก่อนเนาะเราค่อยไต่เต้าไปเป็นหมอ
ใช่ เอาเป็นผู้ช่วยก่อน
ผู้ช่วยก่อน ผู้ช่วยพยาบาลก่อนนะลูกเนาะ ก็ยายก็ ดีใจที่วันนี้หนูมาเยี่ยมยายเจี๊ยบถึงร้านเลยเนาะ
ค่ะ
แล้วก็หนูก็ดีใจไหมได้เจอยาย
ดีจัง
เออ ทุกอย่างยาย
ก็เลยเข้ามาทักทายแวะเข้ามาทักทาย
แล้วเมื่อไหร่จะมาหายายอีก
ค่ะ
เมื่อไหร่จะมาหายายเจี๊ยบ
ถ้าหนูเดินหนูก็จะแวะมา
อืม
แต่อันนี้หนูเพิ่งได้การ์ดวันนี้ไงหนูก็ต่อไปหนูก็ต้องนั่งรถบัส
อืม
แต่วันนี้หนูเดิน
โอ้เดี๋ยวหนูก็เดินทางกลับเองไปเอง
ใช่ค่ะ
อืม ยังไงก็ติดต่อทักมาหายายเจี๊ยบบ้างเด้อ อืม
โอเค
วันนี้ยายก็สัมภาษณ์หนูมาก็คร่าวๆก่อนเนาะ
อืม
เดี๋ยวหนูก็จะไปเจอแม่หนูในเมืองอะลูก
จ้า
อืม
เจอร้านหมวยเอ็ม
แกอย่าไปซื้อเยอะนะ เสื้อผ้ามันก็นะ
อืม
เดี๋ยวยังไงเราก็คุยกันอีกทีนะลูกเนาะ ยังไงยายก็ขอให้หนูประสบความสำเร็จนะลูกนะ อืม เอาลาลาพี่น้องด้วยลูก ลาพี่น้องในคลิปด้วย สวัสดีลาพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
เออเดี๋ยว
ชื่ออุ้มนะ
ชื่ออุ้มนะคะ ชื่อจริงชื่ออะไรลูก
ค่ะ รพิพัฒน์ทับชุมพลค่ะ
โอ้ ชื่อนามสกุลเพราะมาก
อืมไปก่อนนะคะวันนี้
บายค่ะ นี่ เห็นไหม หน้าตาเหมือนกันเลยเนาะ หนู หนูคิดว่าหนูเหมือนกันไหมเรา
จ้ะ
เดี๋ยวหลานสาวนะคะ อันนี้สิบหกแล้ว มาก็เดี๋ยวก็ทำให้ยายสมหวัง
อืม
หนูก็จะสมหวัง สมหวังกับอนาคตหนู แล้วก็ ครอบครัวหนู พ่อด้วยน้องด้วยที่เมืองไทยเนาะ
อือฮึ
อืม ทำความสำเร็จให้ปรากฏนะลูกนะ ยังไงวันนี้เราก็
ไม่ได้
นะลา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  อุ้ม อ่ะ ยายให้ตังค์ไปซื้ออะไรกิน
ขอบคุณค่ะ
อันนี้นะคะ เงินแบงค์ประเทศสวีเดน แบงค์สองร้อยกับแบงค์หนึ่งร้อย
ขอบคุณในเจี๊ยบมากๆนะคะ
<laughs> อ่ะปุ๊บปุ๊บ โอเคลูกไป
เอาใส่กระเป๋าให้หนูหน่อย ช่องเล็ก
ช่องเล็กกับลูก หยิบอะไรก็ระวังนะลูกนะ นี่อยู่ในนี้แหละเดี๋ยวยายรูดติ๊บให้
ค่ะ
โอเค
บ๊ายบายให้ดู
โอเคบาย บาย ให้ดู ให้ดู หลานที่น่ารักของยาย นู่นเดินตรงไป